โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้กลับมากับช่อง song jirapat นะครับ โอเค ก็วันนี้ กลับมา อีกแล้วนะครับ นะ ก็ งั้นเรา เข้าไปใน map ซึ่งวันนี้มี map ไหนนะใหม่ๆ ซึ่ง ก็นั่นแหละ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่น map เกี่ยวกับ water นะ water water map น้ำนั่นเองนะครับ งั้น โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย Swim down obby นะ Swim down obby ก็คือการน่าจะว่ายน้ำลงไปนะ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว มีท่อ ไม่ใช่ มีรูใหญ่ๆนะฮะ เหมือนให้เราว่ายลงไปนะครับ โอเค โอ้โห ลอง เดี๋ยวเราลองลงไป อึ๊บ โอ้ ยังลึกเลยนะฮะฟู ลึกมากเลยนะ ก็ แต่ว่าดูจากฝั่งขวา จะมีจากสีเขียวไปสีแดง ซึ่งสีแดง ถ้าเราลงไปยันตุจุดใต้สุดก็จะทำให้เรารู้ว่าข้างล่างมีอะไร งั้นเดี๋ยวเราลองว่ายกันเลย ว่ายไปเลยนะ ซึ่งตอนนี้อยู่สีเขียว ว่ายไปเรื่อยๆนะฮะ ว่ายไปเรื่อย แล้วก็เรามีท่อถังแก๊สออกซิเจนด้วย สีเหลือง งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ ถึงสีเหลืองเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ มาใกล้ๆสีเหลืองแล้วนะฮะ ก็คือตัดมาแล้ว แต่ว่า ก็ ลงไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ตรงนี้เราอยู่ เราเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะฮะ เดินทางมาครึ่งทางแล้ว ว้าว แล้วก็ผมเห็นฝั่งขวามีคนมาเล่นเยอะมากเลยแปลว่าแบบนี้ อาจจะนะ ดัง ดังนะ ดัง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ เฮ้ย ตรงนี้มีใบพัดด้วย โอ้ ไม่โดนนะ ไม่โดน โอเค โอเค เมื่อกี้นะฮะ คือพอดี เอ่อ ตรงแป้นนิ้วเนี่ย มันเลื่อนแล้วเป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ทำได้แล้วนะ ตอนนี้ได้แล้ว เฮ้ย ผมเห็นข้างล่างแล้ว เว้ย เห็นข้างล่างไหม เป็นสีขาวๆ เหมือนเป็นใบพัดนะฮะ ลองลงไป ก็ลองลงไป มีใบพัดอีกแล้ว อ้อ จะโดนไหมเนี่ย จะโดนไหม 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 อ้า โดนผลักนะ โดนผลัก โอเค ไปต่อเลย โอเค ไปต่อเลย ตรงนี้ สี แดง ส้มแดงนะ โดนส้มแดงแล้วนะ เออ โดนผลักอีกแล้ว จะถึงแล้วนะ โอเค อีกนิดเดียว บร โอเค ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อู้ โอเค อืม เรามาที่ไหนเนี่ย ว้าว ตรงนี้เรามา เหมือนที่สะสมชุดหรือว่า อะไรสักอย่าง มีสปีด แล้วก็มีสีด้วยนะฮะ แล้วก็มีต่างๆนานา เออโอเคผมกลายเป็นตัวชมพูแล้วสีแดงด้วยอ่า เมื่อกี้โดน speed นะ speed สามร้อยเออโอเค โอเคลงมาใหม่อึ๊บอะไรอีกเนี่ยมีเด้งดึงเด้งดึง เอออีกแล้วอ่า โอเคโอเค โอ้โอเค โอเคตอนนี้เรากลับมาแล้ว โอเค อ่าตกน้ำตกน้ำเออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคกระโดดใหม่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  จะได้ไหมอึ๊บโอเคได้แล้วนะได้แล้ว โอเคได้แล้วนะ โอเค ได้แล้วว้า โอเคก็สำหรับแบบนี้ก็มาเล่นได้นะฮะ ก็ท้าทายดีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัดไปอีกแมป งั้นเดี๋ยวเราตัดไปอีกแมปเลย โอเคตอนนี้เรามากันอีกแมปนะฮะแมป ซูนซูนามิเกมนะฮะ โอเค หวังว่ามันจะไม่ยากหรอกมั้งซึ่งอันนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนิดหนึ่งแต่ว่ารับรองว่ามันแน่นอน โอเค รอมันโหลดก่อนนะฮะรอมันโหลดก่อนปิดตรง leaderboard ด้วย โอเค โอเคมาแล้ว ซึ่ง อย่าบอกนะ อ่าไม่นะ ซึมันสึนามิมาแล้วอ่าเปิดมาก็มาเลยอุ้ยโอเค หลบได้ ก่อนอื่นนะ ผมขอดู ไม่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว ผมมาต่อยกับบนชายหาดเฉยเลย แล้วยังใหญ่เลย ถ้าเสียงมันดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ซึ่งผมได้ซื้อแพมาแล้วนี่แพ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะฮะ เป้าหมายของผมวันนี้คือ จะต้อง ไปถึงสุดฝั่งให้ได้นะต้องไปถึงสุดฝั่งให้สุดฝั่งให้ได้ แล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพลงอันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า โอเคเอาแค่ นี้พอ โอเคนะ ซึ่งการที่ผมซื้อแพไปเนี่ย มันจะช่วยชีวิตผมมาก ถ้าน้ำลดถือว่าอาจจะไม่รอดหรืออาจจะรอดถ้าหลบทัน ลองดูนะฮะสองรอบนะฮะ โอ้ ไปให้ถึง ไปให้ถึงตรงนั้น โอ้ อ้า โอเค เรียบร้อยเรือพังเลย ไม่เป็นไรนะ งั้นผมกลัวแล้ว ผมไปฝั่งดีกว่าไปตรงนู้นนะฮะ โขดหินอาจจะช่วยผมได้ หรืออาจจะไม่ช่วยก็ได้ ซึ่งตอนนี้เลือดผมเกือบครึ่งแล้ว โอ้ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม โอเค โชคดีที่ใหญ่ ตรงนี้ก็รอดนะ ไปต่อนะเกือบไม่รอด โอ้ หายไปครึ่งหลอด ผมจะไม่เก็บเหรียญแล้ว ไม่ผมจะตายได้ โอ้โห ใช้เรือมาตั้งนาน มาตายเพราะสึนามิลูกใหญ่นะฮะ คือผมเคยซ้อมมาแล้ว ซึ่งผมก็เคยชนะมาแล้ว ดูจากเงินได้ก็คือ ก็เคยชนะมาแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่มาก ผมต้องอยู่หลังโขดหินเข้าไว้นะฮะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ช่วยหรืออาจจะช่วยก็ได้ เงียบมากนะ เงียบมาก มีแต่เสียงเท้านะฮะ ฮึบ เอ้าไปฝั่งนู้นดีกว่า ดูทีท่าไม่ค่อยดีนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นเรือเนี่ยผมขับถึงแล้วนะ เกิดอะไรขึ้น What? ตรงนี้อะไร เดี๋ยวก่อนเพื่อน อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลย มีทางลับด้วยเหรอเนี่ย You start the โอเค ผมจะยังไม่สนใจมา เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังนะ ขอเล่นให้จบก่อน What? ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดด้วย โอเค วิ่งต่อขอให้ไม่ตายนะ โอ้ เก็บเหรียญเงิน เหรียญเงินได้เงินเยอะกว่า เหรียญทองแดงนะ โอเค โอ้ ตามแล้ว โอเค อยู่เงี้ยแหละ อย่างมาก็มา เออ เรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนนี้ถึงตอนนั้นเลยก็ได้ ก่อนอื่นซื้อแพก่อนนะฮะ มีอยู่ไหม โอเค แปดสิบไป โอ้ว้าว ขี่แพเลย ไปเลยนะ โอ้โห เฮ้ย โอเค ไม่แรงมาก แต่ว่าผมงงทำไมผมเก็บแพไม่ได้ โอเค ก็เก็บได้นะ เดี๋ยวก่อนผมขอซ้อมก่อน เดี๋ยวก่อน อ๋อโอเค โอ้ มีคนสร้างบ้านต้นไม้ด้วย ว้าว โอ้ ผมขอไปฝั่งรีบไปอีกฝั่งนะ จะรีบว่าไปอีกฝั่ง เผื่อถ้ามันมาจะได้หลบได้เลย เชื่อว่าถ้าผมออกไปเดี๋ยวมันมาแน่เลย ลบก่อนนะ โอเค น่าจะยังไม่มีอะไร งั้นผมจะขี่ไปอีกฝั่งนะ โอเค มาเลย มีคลื่นใหญ่ด้วย แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว รอแล้วรอแล้ว จะถึงแล้วนะอีกนิดเดียว จะถึงแล้ว ผมว่าผมควรชนะรอบเดียวหรือควรชนะสองรอบ โอ้ โอเค รอดพอดีนะฮะ ผมว่าขอรอบเดียวพอนะเพราะว่ายากเกิน ออกก่อน งั้น เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย เออ ว้าว ขอดูของนะฮะ โอ้ร้อยเจ็ดห้าแพงเกิน โอเค ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ผมขอเล่นรอบเดียวพอมันยากมากเลยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร่ด้วยนะฮะ บุยบุยนะฮะ บุยบุย